สบายดีป้าลุงอีกเทื่อ <laughs> สาวนอมให้กับข้าวอีกแล้วจ้า แกงปลานิลใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม สาวนอมใส่ปลาร้าจ้า เห็นอยู่บ่พี่น้อง ยังกำลังแจ้งปานใด เห็นอยู่เนาะ <laughs> ว่ามันยัง บ่แจ้งคักปานใด
ทูกันยังหน่อยหนึ่ง
ให้ของกินตอนเช้า ใส่ปลาร้านิดนึง
บึกบักอ้ายนะฮะ
นี่สาวน้องก็จะใส่ปลานิลจ้า
มีแต่เห็ด แต่ว่าก็ ต้มข้างหม้อหน่อยไหมอันนั้นฮะเอาหนังมาลวกก่อน
เสียงดังให้ไหมแน่ ใส่ชูรสนิดนึง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า
อันนี้ อันนี้นี่นี่ นี่นี่ เอา จับกิน
รอให้หม้อเดือดแล้วสาวน้อมค่อยเอาเห็ดนางรมลงจ้า ให้ปลาสุก ก่อน เดือดกับเต็มที่แล้วก็ใส่เห็ดนางรมไปเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเสือมาเลยค่ะ
ใส่เห็ดนางรมลงไปเลยจ้า
เสือมาเลยค่ะ เลยไปสักสีแม่
แกงสะนอมก็ไม่จะ โมได้ใส่ปลาร้าเยอะ
แม่นะ
หลังจากนั้นสะนอมก็ใส่ผักบัวลงไปจ้า แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า แกงปลานิลใส่เห็ด นางรมก็เสร็จเรียบร้อยจ้า เราให้หม้อเดือดแล้วเราก็ปรุงหม้อแล้วก็ไปวางขายได้เลยจ้า ก็ประมาณนี้ <coughs> ตอนนี้สนอมกำลังจะคุ้นลาบขายจ้า ดูไปพร้อมกันเลยจ้า ใส่ข้าวคั่วข้าวไหม้ ใส่พริก คนข้างบ้านจ้ะ แล้วก็คน ชูรสใส่ตอนคั่วแล้วจะแบตสาวนอมเบิร์ดทีนี้พี่น้องเอ้ยเลยสะแบต น่าทานไหมคะ แล้วก็ มะนาวอยู่ไหนมะนาว มะนาวมะนาวหมด บีบมะนาวลงไปจ้า ใส่เปียงหนึ่งจ้า เดี๋ยวให้ มันอร่อยมันหอม แล้วเราก็คน ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใส่เครื่องเคียง ใส่ทุกอย่างเลย ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็คน ลาบหมูสาวนอมอร่อยไหมคะ ปลาลงพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ของแซ่บขึ้นกับคนมัก เนาะพี่น้อง เสร็จแล้ว เตรียมไปขายได้เลยบัดนี้เราก็มาคั่วชิ้นหมูกันเลยจ้ะพี่แม่พี่น้อง ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไป ใส่เนื้อหมูลงไปเลยจ้า คั่วดอกกะหล่ำเหมือนเดิมจ้า เพราะว่าคนแถวนี้ชอบกะหล่ำจ้ะพี่น้องสาวนอมก็เลยใส่คั่วแต่กะหล่ำกะหล่ำดอกนะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงให้มันหอม ตอนนี้ก็หกโมงห้าหกโมง ห้าหกโมงเช้า ให้ชิ้นหมูสุกก่อน นิดนึง กำลังดีกลมกล่อม แล้วเราก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป ลงไปเลย ใส่ชูรสลงไป รสดี ใส่น้ำตาล หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักลงไป แล้วก็คน คนให้มันทั่วเด้อจ้าพี่น้อง ทำได้สองเมนูแล้ว สามเมนูตัวนี้ วันนี้ มีลาบแล้วก็แกงเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมนั่นแหละ ใส่อันปลานิลแล้วก็ คั่วผักใส่ซี้นหมูตามเคย เมนูประจำ ลูกค้าชอบ <laughs> รอให้ผัก ยุบ แล้วก็ เอามักเลนกับ หอมบัวลงใส่แล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเอาไปขายได้จ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อ มาเฮ็ดของกินเด้อจ้า เบิ่งไปแล้วเด้อจ้าว่าเฮ็ดหยังแหน่ หลังจากเฮ็ดของกินแล้วแล้วก็สาวนอมก็ใส่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ ปลาทูเสื่อมปลาทูทอดที่สาวนอมทอดแล้วจ้า อันนี้ก็คือแกงปลานิลยังเท่านี้แหละพี่น้องแกงมื้อเว้นมื้อเช้านี่ ก็แกงมื้อว่างตอนเช้าๆนั่นแหละพี่น้องยังเท่านี้แหละ อันนี้ก็คั่วจ้า อันนี้ก็ลาบหมูที่สาวนอมลาบนั่นแหละจ้ายังเท่านี้แหละจ้าหม้อหนึ่งจ้า ยังแค่นี้แหละขายตอนเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือส้มผัก อันนี้ละ อันซื้อมาขายเอาเด้อจ้าอันนี้ก็ทอแล้วก็ปลาทูนึ่งจ้า ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องตอนสวยของกินก็ส่ำนี้เฮาเฮ็ดส่ำนี้พอพอดีเฮาเฮ็ดหลายๆมันก็ย้านมันขายบ่เบิดหั้นนะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปส่ำนี้ละ เบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้าว่า สิได้ขายดีบ่หั้นนะหากสิเบิดแล้วยังน้อยอยู่หนึ่งสาวน้องก็ได้เฮ็ดเติมใหม่แหละ ยังแต่อย่างละน้อยอย่างละน้อยจ้าพี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือชิ้นแห้งเฮ็ดเอาเองเด้อสาวน้องเฮ็ดเอาเอง ชิ้นงัว ชิ้นงัวชิ้นควายเฮ็ดเอาเอง แล้วก็ ปลาหมึกแห้ง ก็ขาย ของ สำหรับคลิปนี้สาวน้อมก็ขอลากันเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อมพาแซบเด้อพี่น้อง อันนั้นน้ำมันกระเด็นใส่อันนี้ บ๊ายบายสบายดี ขอขอบใจผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ามื้อนี้ก็ให้ของกินตอนเช้าจ้า ฝากกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องสาวน้อมพาแซบเนี่ยเด้อจ้า รับชมช่องสาวน้อมเนี่ยเด้อตอนคลิปต่อไปสาวน้องบีมเข้านำจ้าวันนี้บ๊ายบายสบายดี